สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้ก็พามาโรบินสันนะคะ มาทานราเมงก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะ มาขึ้นรถเรียบร้อยทานเสร็จแล้วก็ทำคลิปแล้วแต่ยังไม่ได้อัพนะคะ จะไปอัพที่บ้านนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะ ยายลืมอะไรรู้ไหมคะ เอฟ ซี ยายลืมกระเบื้อง ยายลืมซื้อกระเบื้องนะคะ เอฟ ซี จ๋า สงสัยไปถึงสีขอมันมืดแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาซื้อใหม่ เชื่อไหมเมื่อกี้ยายจะได้คลิปปังแล้ว อ่า ออกมาจาก ออกมาจากอะไรนะ โลตัสใช่ไหมคะ เกน้ำมันมันขึ้น ล้อแดง น้ำมันหมดนะคะ วันนี้ผ่าไฟแดงนะคะ วันนี้ผ่าไฟแดงนะคะ เอฟ ซี จ๋า วันนี้ตื่นเต้นน่าดูเลย รถก็เยอะ มันก็ปั๊มน้ำมันก็อยู่ตรงสี่เลยสี่แยกไฟแดงไปนิดนึง ทางเข้าเมืองนะคะ ปตท.เนาะ เสร็จที่นี่ยายนะ ออกมาจากโลตัสเสร็จ โอ้ย น้ำมันหมด หมดดีนะมองเกทันนะคะ ถ้างั้นยายจะออกมานี่ ถ้าออกมานี่ก็คือจบเลยนะคะ ไม่รู้ใครจะเข็นให้นะคะ เอ่อ เสร็จที่นี้ยายก็เลย โอ้ย ตายแล้ว ไฟก็แดง ติดไฟแดงก็ไม่ยอมติดนะคะ แอบแอบไปข้างๆ แอบไปข้างๆ ยอม ยอมผ่าไฟแดง ยอมฝ่าไฟแดงเลย เอฟ ซี ฝ่าริมๆนะ แต่ไม่ได้ไปฝ่าตรงกลางที่เขาจอดกันนะ ไปแอบแอบพอดีมันเป็นแบบ อ่า ซ้ายมันเลี้ยว มันเลี้ยวได้ใช่ไหม แต่ที่นี้ก็ยายก็แอบไปซ้ายเลยนะคะ แอบไปซ้ายแบบว่าเพื่อ เพื่อ เพื่อที่เราจะไปได้ไง อ่า เรา เรา เราแอบ เราไม่ได้เลี้ยวใช่ไหม ถ้าอันอื่นเขาจอดอยู่ยายก็เลยแวบไปเลย <laughs> โชคดีมากเลยปั๊ม ไปถึงปั๊มน้ำมันหมดพอดี เกือบ เกือบ เกือบได้ ได้พาคนมาเข็นรถแล้ว เกือบได้มาเข็นรถ เอฟ ซี นี่ยายมาโรบินสันนะคะ อืมนะคะ นี่ตอนนี้ก็อยู่โรบินสัน กำลังจะกลับบ้านนะคะ เอฟ ซี จ๋า นี่นะคะ กลับบ้านแล้ว ทานอิ่มแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ไปกินราเมงมาเนาะ กลับแล้วนะคะ รถเยอะมากนะคะ เอฟ ซี จ๋า รถเยอะที่สุดเลย เป็นแบบโรบินสันนี่เนี่ยเป็นห้างที่แบบว่ารถเยอะที่สุดจอดได้เป็นร้อยๆคันเลยนะคะ มากกว่าร้อยคันน่ะ น่าจะมากกว่าเลยร้อยอยู่ เพราะว่ายิ่งเทศกาลยิ่งรถเยอะนะคะ ตอนนี้รถแน่นไปหมดเลยนะคะ ไม่มีที่ว่างจนจอดแอบๆตรงนี้เลยนะคะ กลับบ้านแล้วนะคะ กินอิ่มแล้วก็กลับบ้านกระเบื้องก็ไม่ได้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ กระเบื้องยายก็ไม่ได้นะคะ กลับแล้วกลับแล้วที่จอดรถเขาสะดวกสบายที่จอดรถเยอะมากนะคะ ดูสิรถแน่นไปหมดเลย ข้างในก็ยังอยู่เต็มนะคะ แต่ตอนนี้เราจะเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะยังมืดแล้วนี่นะคะ โอ้ยคลิปถ่ายไว้แต่ก็ยังไม่ลงนะคะ เอฟ ซี จ๋า อันนี้ก็ทางออกไปบ้านยายนะคะนี่ สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะอย่าลืมฝากดูคลิปให้ยายด้วยนะคะ นี่นะคะ สวัสดีจ้าวันนี้มาชุดโอ้ อึดอัดนิดนึงมันก็อ้วนขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะยายว่ายายอ้วนขึ้นนะ เอฟ ซี อ้วนขึ้นชุดมันแน่นก็เลยรู้ว่ามันอ้วน ถ้าชุดไม่แน่นก็เลย โอ้ อ้วนอึดอัด อึดอัดตัวเองนะคะ ตอนนี้ก็ออกมาตรงสี่แยกไฟ นี่ข้ามมาแล้วค่ะตะวันกำลังจะลงดินแล้ว ข้ามมาแล้วนะคะ วันนี้จะนอนเร็วนะคะ เอฟ ซี หน้ามันมากเลยนะคะ อือหือ รถติดไฟแดงนะคะ เอฟ ซี รถเยอะมาก รถเยอะตอนนี้สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนจ้าตอนนี้กำลังพากลับบ้านนะคะ กำลังเดินทางกลับบ้านจ้า ไม่ได้เลยของที่เรามาซื้อไม่ได้นะคะ เอฟ ซี ต้องสั่ง ยายก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าจะทำยังไงดีนะคะ จะไปซื้อแบบไหนใส่ ก็ไม่แน่ใจ โอ้ยคันหัวคันหัวงอก สระผมมาเมื่อเช้านี่เองคันคันยิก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  ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ อืม วันนี้ค่อยมาสุดทำไมได้วันนี้ จัดเต็มเลยวันนี้ใส่สุดสวย อึดอัดนิดนึงมันอ้วนขึ้น แต่ก่อนมันผอมมันก็ใส่สวยงามนะคะ ตอนนี้มันอ้วนนิดนึงนะคะ จะพาเข้าปั๊มน้ำมันก่อน ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ฝากดูคลิปให้ยายด้วยนะคะ ปีใหม่แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีมีชัยนะคะ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ยายก็ขอให้ยายถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะคะ ถูกด้วยกันกับ เอฟ ซี นะคะ โอ้ย หวยมันออกตัวเดียวแต่จะถูกทุกคน ยายก็จะเอารางวัลที่หนึ่ง เอฟ ซี ก็จะเอารางวัลที่หนึ่ง ใช่ไหม อยากได้รางวัลที่หนึ่งทุกคนนะคะ เข้าปั๊มก่อนแป๊บเดียวนะคะ ก็เดินทางกลับแล้วทีนี้ก็เหยียบยาวเลยนะคะ เอฟ ซี โอ้ยายลืมซื้อของ อืม ลืมได้ยังไงเนาะนี่เนาะลืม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  เดินไกลเหมือนกันนะนี่ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ ฝากดูคลิปให้ยายด้วย วันนี้ก็พามากินข้าว อุ้ยไม่ใช่กินข้าวสิกินราเมงนะคะ โอ้ย เอฟ ซี จ๋าเป็นยังว่าอยู่ดีๆปวดหัวตุบตับตุบตับขึ้นมากระทันหันแล้ว บ๊ายบาย ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ยายด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้าจะไลฟ์กลับบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ